เก๋ง Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง ห้าพัน โล ออปชั่นจัดเต็มใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเวอยู่กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง ห้าพัน โลเท่านั้น มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะ ดีไซน์สวยงามนะคะ คันนี้จะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ โฉมปัจจุบันเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง สอง จุดค่ะ ด้านข้างนะคะล้ออัลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของภายในจะเป็นโทนสีดำพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอเรือนไมล์เลขไมล์เพียง ห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลย คอนโซลกลางนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ มีกุญแจให้ครบถึง สอง ดอกนะคะ สมุดคู่มือรับประกันนะคะ ยังอยู่ครบ รับประกันโครงสร้างนะคะ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ บริษัทกุย Inspection Thailand รับประกันศูนย์ยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบแปด หรือเลขไมล์ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์อาชีพไหนก็สามารถออกรถที่โชว์รูมกอริลลาคาร์ได้ สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือสามารถยกหูสายด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือเบอร์เว ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลลาคาร์เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณค่ะ